สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญหลายจ่อยค่ะ อันนี้ฝนตกค่ะ มาดูลูกชายเราเล่นขี้ตม อาผมครับ เห็นแม่กลางร่ม ยังไม่เคยเห็นแม่กลางร่ม <laughs> ยังไม่เคยเห็นแม่กลางร่ม อากาศจะแปลกๆหน่อย ตื่นๆนิดๆ อะไรวะ ถูถูถูใหญ่เลย แดดออกแล้วค่ะ ฝนตกแดดออก โอ้โห ฝั่งฟากทางนู้น ช้างใหญ่เขาเล่นขี้โคลนเต็มละ ใจถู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  สบายสบายใจถู เห็นแม่สงสัยแม่ แม่ได้อะไรมา ทำไมแปลกๆ สงสัยใจสงสัย เนี่ยค่ะ อ่างน้ำส่วนตัวจ่อย แหมบ้านเราก็ ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะแบบขึ้นโครงเสร็จได้มุงหลังคาพรุ่งนี้ แต่พอดีฝนตก ก็เลยต้องหยุดการทำงานไปก่อน แล้วก็อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งของบ้านน้องบุหลายจ่อยเราก็คือไฟไม่พอค่ะ เมามัน แม่ก็ได้ไม้ถู ไม้เกาอย่างดีเลย ลูกชายหักให้ไปเมื่อกี้ โอ้ย แต่มีแหงแต่ว่า ทางนี้ก็อะไรนี่แม่ขอเกาด้วย แม่ แม่ขอด้วยครับ ผมขอด้วย ผมขอด้วย <laughs> เสียงก็อาจจะดังหน่อยนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะมีเสียงแบบเสียงฝนกระทบร่มรบกวนหน่อยนะคะ คุณแม่เราเกา ใช้ไม้เกาอย่างดีเลย เก่งนะคะ ช้างอ่ะ เขาฉลาดแบบ คือเหมือนคนเราทุกอย่างค่ะ เสียอย่างเดียวคือเขาพูดไม่ได้แค่นั้น ดูลูกชายแล้วทำท่าอะไรไม่รู้เนี่ย ถูถู อยากทำเหมือนแม่ อ่ะลองดูอ่ะลองลอง เอามันยาวไปไหมลูกหักออกก่อนลูกหักก่อนหักก่อน เออหักไม้ก่อนให้มันสั้นๆมันจะได้เกาได้ถนัด หักก็เออแต่เกาทีนี้ถูถู แหนเอาทิ้งซะงั้นจะไปเอากับแม่ บอกเห็นแม่ใช้อันนี้ดีขอใช้ด้วย แม่เราก็ใช้ไม้เกาแบบเมามันส่วนลูกชาย จอมกวนครับ ใช้ไม้ไม่เป็นถูขาแม่ไปก่อนแล้วกัน อะไรครับผม ดูค่ะ เปียกไปหมดแล้ว ที่นอนจ่อย แฉะหมดเลยค่ะ แฉะหมดเปียกหมดเลย โอ้โห <laughs> แม่เราแบบ มีไม้เกาอย่างดีอะ ไม่ใช่คนเท่านั้นนะคะที่มีไม้เกาหลังช้างก็มีไม้เกาเหมือนกัน แหมสระน้ำจ่อยกะเอาสระน้ำแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะลูก เดี๋ยวทำบ้านเสร็จค่อยว่ากันเรื่องสระลูก ดูคุณแม่เรา อ่ะแม่นี่เปียกไปข้างหน้าขาหน้าค่ะอะไรเปียกหมดเลย เพราะว่า ยืนใกล้ๆลูกชาย เวลาน้องแบบตื่นกลัวฝนตกแรงๆลมแรงๆทำอะไรอ่ะ ฮะ คุณทำอะไรของคุณ ทำไมคุณลงทุนจังเลยโอ้โหดูอึ่งครับอึ่งอึ่งใครเคยเห็นอึ่งไหม ดักอึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามด้วยนะคะ ลุกลุกขึ้นไหมฮะ ลุกเบิ้ง ดูหางดูหาง ฮึบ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  ฮึบ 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 ฮึบฮึบ เฮ้ย เมื่อยเพื่อสิลุกขึ้น เดี๋ยวขี้ต้มออกหรอกคือเก่า หลุมนี้ที่ยังเล็กเหมือนเดิมก็คือยังเอา เอาดินมาถมไว้ น้องก็ขุดใหม่เหมือนเดิมเราถมน้องก็ขุดเราถมน้องก็ขุด ครับ ว่าไงครับดูคุณหน่อยเว้ยไม่เล่นด้วยหรอก ดูหนูอ่ะ ดูหนูอ่ะมีแต่ขี้ตมแล้วแม่จะเล่นยังไงเยอะ ไม่เล่นด้วยหรอ ครับ ดู เล่นยังไง ผมก็ไม่เลอะ ยังตั้งเหมือนเดิม ถูแบบเมามันมากใช่แล้ว ที่คุณแม่เขางวงเรื่อยๆนี่คือเอ็นดูลูกนะคะไม่ใช่อะไรนะคะ คันคันคัน แน่นฝนหยุดตกแล้ว มาประมาณนี้แหละค่ะฝน อืมเนี่ยรอบ้านจ่อยเสร็จ ก็จะเป็นเดี๋ยวพี่โมเมก็จะได้บ้านเหมือนกันได้ยินข่าวว่าแม่บุญธรรมพี่โมเมก็จะมาทำบ้านให้ใหม่ ทำบ้านให้พี่โมเมเหมือนกันนะคะ คันคันคัน ดูดู ดูท่าถูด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 ู โอ้ยดากแม่สู ช่วงนี้ได้อัดกล้วยค่ะดูค่ะหลังเต็มหมดแล้วค่ะ ถ้าไม่ได้อัดกล้วยนี่ จะยุบ ครับ
ปูนสอบหนึ่งหินใต้อีกนับบ่ถ้วน ลงในตัว ทอแปดสิบนี่บ่เป็นทอหกสิบเลย
อือหือ
เนี่ย หน่อย
จ่อยบอก หนูไม่ยอมเลอะคนเดียว จะพยายามให้แม่ได้เลอะด้วย
ของก็ลงลำบากได้บ่เอา
คุณแม่เรายังไม่หายคันยังเกาไม่เสร็จ ถือไม้ไม่วางเลยไม้ในมือ กะว่า ถ้าวางแล้วคือ เสียสิทธิ์นะ โดนใจเอาไปใช้
บ่ได้เอามาแบบมันมาใหม่มาใส่นี่เอามาเป็นแบบ
น้อย น้อย น้อยครับ โอ้น้อยน้อยอันนั้นพี่ดู ม่วนบ่เล่นกีต้มม่วนบ่ ฮะ เล่นกีต้มม่วนบ่ ครับ เอฟ ซี แล้วสวัสดีครับขอบคุณครับ เอฟ ซี แล้วขอบคุณครับเลย เอฟ ซี มาช่วยทำบ้านให้หนูนะขอบคุณครับเลย เห็นแต่ด่าเอ้ยด่าผู้ใดเอ้ย เฮ้ย มาครับ น้อยน้อยน้อยโอ้น้อยครับ